เรื่องขุมทรัพย์ปู่โสม เสียงกระซิบกระซาบถึงลายแทงทองคำแห่งเมืองเก่า ที่ถูกซ่อนไว้ลึกสุดใจ ภายใต้การดูแลของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วิญญาณผู้ภักดีที่ถูกสังเวยชีวิตให้เฝ้าขุมสมบัติแผ่นดิน ได้ดึงดูดกลุ่มคนหลากหลายอาชีพ ให้มารวมตัวกันด้วยความโลภและความเชื่อในศาสตร์มืด ณโรงเตี๊ยมโทรมๆชานเมืองอยุธยา สี่สหายต่างขั้ว อาจารย์คง หมอผีหรือนักไสยศาสตร์ ชายชราผิวกร้าน ดวงตาแดงก่ำ มีรอยสักยันต์เต็มตัว เขาคือผู้ที่อ้างว่าถอดรหัสลายแทงโบราณได้ และมีวิชาเสกหุ่นพยนต์เป็นอาวุธหลัก ก้อง นักโบราณคดีที่ผันตัวเป็นโจร หนุ่มวัย 30 จบจากต่างประเทศ แต่เลือกใช้ความรู้ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีเพื่อการขโมย มีความสามารถในการวิเคราะห์โครงสร้างโบราณสถานได้อย่างแม่นยำ และพกปืนสั้นติดตัว เจ๊หง นักธุรกิจมืดหรือนายทุน หญิงวัยกลางคน แต่งตัวภูมิฐานเกินกว่าจะมาอยู่ในที่แบบนี้ เธอคือนายทุนผู้ออกเงินทั้งหมดในการเดินทางครั้งนี้ และมีสายสัมพันธ์กับพ่อค้าของเก่าระดับโลก คำสิง คนงานขุดเจาะหรือผู้ใช้แรงงาน ชายร่างใหญ่กำยำ มีทักษะในการใช้เครื่องมือขุดเจาะทุกชนิด เป็นคนที่เชื่อในไสยศาสตร์อย่างงมงาย และหวาดกลัวปู่โสมที่สุด อาถรรพ์เริ่มต้นที่วัดร้าง เป้าหมายของพวกเขาคือ วัดกุฎีดาว วัดร้างที่ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ ตามลายแทงระบุว่า สมบัติถูกซ่อนอยู่ใต้ฐานเจดีย์ประธาน ทางเข้าอยู่ที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของเจดีย์ ก้องชี้ไปที่แผนที่เก่าด้วยไฟฉาย ชั้นแรกเป็นห้องกรุธรรมดา แต่ชั้นที่สองต่างหากคือที่ซ่อนของจริง อาจารย์คงหัวเราะในลำคอ ที่จริง ที่นั่นมีตาข่ายมนต์ดำคลุมอยู่ พวกมึงไม่ต้องห่วงเรื่องปู่โสม ถ้าอาจารย์จัดการมันได้ เจ๊หงจ้องมองเข้าไปในความมืดของวัดร้าง ทำให้เร็วก่อนที่ตะวันจะขึ้น ฉันไม่อยากมีปัญหา คำสิงเริ่มขุดเจาะตามคำสั่งของก้องอย่างเงียบๆ พลางท่องมนต์คาถาที่เคยได้ยินมาจากอาจารย์คงในใจ เพื่อขับไล่วิญญาณ เมื่อถึงค่ำคืนที่สาม พวกเขาก็สามารถเจาะทะลุพื้นคอนกรีตเก่า จนพบทางลงสู่ห้องกรุชั้นแรก ห้องกรุเต็มไปด้วยพระพุทธรูปดินเผา และวัตถุโบราณมีค่า แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือ กลิ่นสาบและอุณหภูมิที่ลดลงอย่างผิดปกติ เห็นไหม อาจารย์คงกระซิบ ปู่โสมกำลังมองพวกเราอยู่ การปะทะด้วยวิชาอาคม ระหว่างที่ก้องกำลังวิเคราะห์ทางเข้าสู่ชั้นที่สอง ซึ่งเป็นช่องลับหลังพระพุทธรูปขนาดใหญ่ จู่ๆกองทรายที่คำสิงขุดเอาไว้ก็พังทลายลงมา เสียงกรีดร้องโหยหวนดังแว่วมาพร้อมกับร่างของคำสิงที่ลอยละลิ้วขึ้นไปติดอยู่กับเพดาน อาจารย์ช่วยด้วย คำสิงร้องขอด้วยความหวาดกลัว ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ อาจารย์คงรีบหยิบหุ่นพยนต์รูปทหารโบราณขึ้นมา เป่าคาถาพร้อมเสกเลือดป้ายไว้ที่หัวหุ่น ไอ้โสม มึงอย่าล้ำเส้น หุ่นพยนต์นั้นลอยเข้าปะทะกับพลังงานลึกลับที่พันธนาการคำสิงไว้ การต่อสู้ของวิญญาณทำให้เกิดเสียงประหลาดคล้ายลมพายุหมุนวนรอบตัวพวกเขา แสงจากตะเกียงริมหรี่จนเกือบดับ ในขณะที่อาจารย์คงกำลังวุ่นวายกับการต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ต้องก็อาศัยจังหวะนั้นเปิดช่องลับสู่กรุชั้นที่สองได้สำเร็จ ก้อง มึงทำอะไร เจ๊หงตะโกน แต่ความโลภทำให้เธอวิ่งตามก้องเข้าไปในช่องทันที กูจะเอาสมบัติก่อนที่ปู่โสมจะฆ่าพวกมึงทั้งหมด ก้องตอบกลับก่อนจะหายลับไปในความมืดมิด การหักหลังและความแค้น กรุชั้นที่สองมีขนาดเล็กกว่ามาก แต่สิ่งที่อยู่ตรงกลางห้องคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนตาค้าง คือกองทองและเครื่องราชอุปโภคโบราณ ที่ส่องแสงระยิบระยับภายใต้แสงไฟฉาย แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าสมบัติคือ โครงกระดูก ที่นั่งอยู่กลางกองทอง โครงกระดูกนั้นสวมชุดขุนนางโบราณ และมีสร้อยสังวาลทองคำคล้องอยู่ นี่คือนายโสม ก้องหายใจติดขัดด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่เจ๊หงเห็นทอง เธอคว้าสร้อยคอทองหนักๆมาคล้องคอทันที สมบัติเป็นของฉัน แต่เมื่อมือของเธอสัมผัสกับทองคำร่างของเธอก็แข็งทื่อ ใบหน้าเหี่ยวย่นลงอย่างรวดเร็วราวกับถูกสูบพลังชีวิต เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนการคำรามของวิญญาณดังมาจากโครงกระดูก สมบัตินี้เป็นของแผ่นดิน เสียงแหบพร่าเย็นเยือกดังขึ้นในหัวของทุกคน ขณะนั้นเอง อาจารย์คงที่เพิ่งจะเอาชนะพลังของปู่โสมได้ จากการสละหุ่นพยนต์จนแตกสลาย ก็ปรากฏตัวที่ทางเข้าพร้อมกับคำสิงที่กำลังใกล้ตาย โง่เง่า อาจารย์คงตะโกน วิญญาณปู่โสมไม่ได้อยู่ที่วัดหรอก แต่มันผูกติดกับสมบัติ ใครแตะต้องทองโดยไม่ทำพิธีขอขมา จะถูกมันดูดกลืนชีวิต ก้องได้ยินดังนั้น ก็ชักปืนออกมาเล็งที่อาจารย์คง มึงรู้ดีอยู่แล้วนี่หว่าอาจารย์ มึงจงใจให้เรามาลองของก่อน อาจารย์คงยิ้มเย้ยหยัน กูแค่อยากได้กุญแจกรุ ที่ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ ก่อนที่ก้องจะเหนี่ยวไก ปู่โสมที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นจากการดูดพลังของเจ๊หง ก็ปล่อยพลังอาถรรพ์สีดำพุ่งเข้าใส่อาจารย์คงและก้องในเวลาเดียวกัน ก้องถูกแรงกระแทกจนกระเด็นไปชนกำแพงหมดสติ ในขณะที่อาจารย์คงใช้วิชาย่นระยะทางหลบหลีกได้อย่างฉิวชีวิต มึง มันไม่จบแค่นี้ อาจารย์คงสาปแช่ง ก่อนจะรีบแบกคำสิงที่กำลังร่อแร่หนีออกจากกรุไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ก้องและเจ๊หงที่กลายเป็นศพที่ถูกดูดวิญญาณไว้ในความมืดมิด บทสรุป หลายสัปดาห์ต่อมา มีเพียงอาจารย์คงเท่านั้นที่กลับมายังโลกภายนอกพร้อมกับรอยแผลเป็นที่มากขึ้นกว่าเดิม และความบ้าคลั่งที่เพิ่มมากขึ้น เขาไม่ได้สมบัติมาแม้แต่นิดเดียว และคำสิงก็เสียชีวิตลงหลังจากถูกปู่โสมรังแคอย่างหนัก มีเพียงแค่ก้องเท่านั้นที่รอดมาได้ ราวกับปาฏิหาริย์แต่เขากลับจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ และกลายเป็นคนวิกลจริตที่เอาแต่พร่ำพูดถึงเรื่องกองทอง ที่รอการปลดปล่อย ซึ่งทุกคนเชื่อว่า นี่คือคำสาปของปู่โสมที่ฝังแน่นอยู่ในดวงจิต และลายแทงขุมทรัพย์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ยังคงอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของวัดร้าง รอคอยเหยื่อรายต่อไป ที่จะมาพร้อมกับความโลภและความทะเยอทะยานที่เหนือกว่าความเกรงกลัวต่ออาถรรพ์โบราณ การพยายามครั้งที่สอง มนต์สะกดปู่โสม หลังจากความล้มเหลวที่ต้องสูญเสียลูกทีมและสูญเปล่าเงินลงทุนไปมหาศาล อาจารย์คงไม่ได้ย่อท้อ ตรงกันข้าม ความแค้นที่ถูกปู่โสมทำลายแผนการได้ ได้จุดไฟแห่งความบ้าคลั่งในตัวเขาให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขาจะไปเพียงลำพัง โดยไม่พึ่งพาใคร และจะใช้เพียงวิชาอาคมที่เขาสั่งสมมาทั้งชีวิต อาจารย์คงกลับไปที่โรงเตี๊ยมโทรมๆที่เคยเป็นจุดนัดพบ พลังอำนาจที่เขาได้จากการเอาตัวรอดจากปู่โสมในครั้งก่อนทำให้เขากลายเป็นที่ยำเกรงยิ่งกว่าเดิม และนั่นก็ดึงดูดผู้คนที่ยังคงหลงไหลในความโลภและความสามารถของเขา พันธมิตรใหม่แห่งความมืด อาจารย์คงเลือกพันธมิตรเพียงคนเดียว เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมและลดโอกาสถูกหักหลัง นายเฮียน โจรขุดสุสานหรือผู้เชี่ยวชาญด้านดินและกรุ ชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสักยันต์เขาไม่สนใจเรื่องเงินทองมากเท่าความต้องการพิสูจน์วิชาอาคมที่เรียนรู้มา ว่าจะสามารถเอาชนะอาถรรพ์ได้หรือไม่ เฮียนเป็นผู้เดียวที่อาจารย์คงไว้ใจให้ร่วมงานด้านการขุดเจาะ เพราะเขาสามารถระบุจุดอ่อนของพื้นดินในบริเวณโบราณสถานได้อย่างน่าประหลาดใจ อาจารย์คงวางแผนใหม่ เขาจะไม่ลงไปแตะต้องสมบัติในทันที แต่จะใช้วิชาไสยศาสตร์เข้าควบคุมและปลดปล่อยปู่โสมให้เป็นอิสระเสียก่อน โดยเชื่อว่าวิญญาณที่ถูกจองจำมานานปี จะยอมแลกอิสรภาพกับสมบัติ พิธีบวงสรวงที่ลานกุฎีดาว อาจารย์คงและเฮียนได้เดินทางกลับไปที่วัดกุฎีดาวในคืนเดือนดับ ในซากปรักหักพังของวิหาร อาจารย์คงได้วาดยันต์กรงเล็บพญากรุดขนาดใหญ่ บนผืนผ้าดิบ และตั้งเครื่องบวงสรวงอันประกอบด้วยของคาวของหวาน เครื่องห้า กล้วย อ้อย และที่สำคัญที่สุดคือ หัวคนธรรพ์ลงอาคม คือหัวกะโหลกที่ถูกลงยันต์เพื่อเป็นเครื่องสังเวยและสื่อสารกับวิญญาณชั้นสูง นี่คือพิธีเรียกเจ้ากรรมนายเวร อาจารย์คงบอกเฮียนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะไม่สู้กับปู่โสมโดยตรง แต่เราจะเจรจา เฮียนเดินขุดเจาะลงไปในจุดเดิมที่กลุ่มของก้องเคยลงไป แต่อาจารย์คงสั่งให้เฮียนหยุดก่อนที่จะถึงชั้นกรุสมบัติไม่กี่เมตร และเริ่มพิธีบวงสรวงทันที อาจารย์คงเริ่มร่ายพระคาถาปลดปล่อยพันธนาการอันยาวเหยียด ร่างกายของเขาสั่นเทาไปตามจังหวะของการท่องมนต์ ดวงตาเบิกโพลง แล้วแท้ อากาศรอบตัวก็หนักอึ้งและเย็นยะเยือกจนขน